สวัสดีครับวันนี้จะพาไปรู้จัก อำเภออีกอำเภอหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอำเภอ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นั่นคืออำเภอพระประแดงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอำเภอที่มี โรงงานอุตสาหกรรมเยอะที่สุดนะครับ เป็นอำเภอที่เจริญนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูไปชมกันเลยนะครับ ที่มองเห็นนั่นคือสะพานภูมิพล2นะครับ ข้ามมาจาก ฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไหลมาจากทางกรุงเทพมหานครเข้าโค้งที่พระประแดงนะครับ มีเด็กๆเล่นน้ำนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้คืออยู่ฝั่งอำเภอพระประแดงนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะมีทั้งเรือข้ามฟากนะครับ มาจากฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เพื่อมาอำเภอพระประแดงนะครับ แล้วก็มี แพสำหรับรถยนต์ให้ข้ามนะครับ เพื่อข้ามมาฝั่งอำเภอพระประแดงนะครับ ที่มองเห็นนะครับเขียวๆนะครับอำเภอพระประแดงนะครับ แล้วก็ สถานีตำรวจนะครับ เป็นอำเภอเล็กๆนะครับ เล็กที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการนะครับอำเภอพระประแดงนะครับ แต่ว่าเจริญนะครับ มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะนะครับ บริเวณนี้เป็นจุดสำคัญนะครับโค้งพระประแดงนะครับของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ส่วนทางฝั่งนี้ก็แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะไหลไปลงอ่าวไทยนะครับ ที่สมุทรปราการนะครับ ฝั่งนี้นะครับที่มองเห็นนะครับ ตรงนี้เป็น เขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ให้เดินชมวิวนะครับ บริเวณ อำเภอพระประแดงนะครับ บริเวณนี้เป็นเขื่อนกั้นน้ำนะครับทำเป็นทางเดินนะครับ พักผ่อนยามเย็นนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ฝั่งอำเภอพระประแดงนะครับ อีกแห่งหนึ่งนะครับสัญลักษณ์สำคัญนะครับของอำเภอพระประแดงนะครับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับจากฝั่งอำเภอพระประแดงนะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ครับนี่นะครับที่ว่าการอำเภอพระประแดงนะครับ เข้ามาข้างในอำเภอพระประแดงนะครับ เป็นหลวงพ่อใหญ่นะครับ พระประจำอำเภอพระประแดงนะครับ ก็จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับรัชกาลที่2นะครับ อยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอพระประแดงนะครับ ครับนี่ก็คือบริเวณที่ว่าการอำเภอพระประแดงนะครับ จังหวัดสมุทรปราการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณจุดขึ้นรถสองแถวใหญ่นะครับ ไปอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อยู่ข้างที่ว่าการอำเภอพระประแดงนะครับ สำหรับท่านที่จะไปอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นรถร่วมบริการนะครับรถเมล์เล็กนะครับสาย 82 นะครับพระประแดง พาหุรัตน์นะครับ ออกจากบริเวณ ท่าน้ำพระประแดงนะครับใกล้ๆกับ ที่ว่าการอำเภอพระประแดงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรถปรับอากาศนะครับ พระประแดง บางลำพูนะครับสาย 6 นะครับ แล้วก็ขสมกนะครับรถเมล์นะครับ 82 นะครับ พระประแดงบางลำพูนะครับ นั่นแหละครับที่เห็นนะครับรถขสมกนะครับ 82 นะครับ พระประแดงสนามหลวงบางลำพูนะครับ ถนนก็จะไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งได้นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นตลาดพระประแดงนะครับที่จะไป กรุงเทพมหานครนะครับ ครับนี่ก็คือ ที่ว่าการอำเภอพระประแดงนะครับอำเภอเล็กๆนะครับ แต่ว่าเจริญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์พระประแดงนะครับ แล้วก็สถานที่เที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ ดังมากนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ